เครื่องทำวาฟเฟิลรุ่นเก่าเก่ามาก ดูว่าจะทำได้กินไหมวันเนี้ย จะซื้อใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่อะเนาะเสียดายตังค์ เราจะมาลองทำเครื่องนี้ดูวันเนี้ย ลงมือกัน ใส่นมลงไป ตามด้วยไข่ ไข่ทั้งใบเลยนะ แล้วก็น้ำตาล เกลือ น้ำมันพืช ขออนุญาตใช้ตะกร้อไฟฟ้าเพราะว่าปวดแขนมากเลย ป้าจะตีให้ไข่ พอแตกแล้วก็เข้ากัน ผงฟูจะผสมกับแป้งซะก่อน คนให้มันเข้ากันก่อนเล็กน้อย จากนั้นป้าก็จะทยอยใส่แป้ง แล้วก็ใช้เครื่องเลยแต่ระวังระวังฝุ่นด้วยนะ ตีเบาๆก่อน ทยอยใส่จนฝา แป้งจะหมดอะนะ อืม คนๆซะหน่อย แล้วค่อยตีสปีดต่ำ ใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้านะแต่ป้าปวดแขนเลยต้อง ใช้ตะกร้อไฟฟ้าแทน ไม่ต้องไม่ต้องตีนานมากนะ ตีแค่มองไม่เห็นฝุ่นแป้ง แล้วเราก็หยุด เติมกลิ่นวานิลา ขวดก็น้อยหนึ่ง เติมไปช้อนชาหนึ่ง ในขวดน่าจะมีอยู่ประมาณสามช้อนชานะ แล้วตีพอเข้ากัน จากนั้นป้าก็จะนำแป้งเนี่ย ปิดฝาแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ประมาณสามสิบนาที เนี่ยพอครบกำหนด ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดกัน อย่าลืมอุ่นเตาสมัยคุณย่าก่อนนะคะ ดูซิ ทาด้วยเนย ที่บ้านวันนี้ไม่มีเนยจืดใช้เนยเค็มนั่นแหละ เอาไปละลายในไมโครเวฟ แล้วก็เอามาทาทา กันติด ใส่ไปสองทัพพีพอดีเลย ทิ้งให้เย็นตัวลงจะกรอบ น่ากินมาก จัดใส่จานเสิร์ฟกัน แยมสตรอเบอรี่ ใครไม่ชอบแยมสตรอเบอรี่ก็ใส่อย่างอื่นแทนได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ